สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเอิร์ทมิกซ์คะวันนี้มาร่วมงานสงกรานต์เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม
สนุกมาก
เป็นไง
ทุกคนเห็นทุกคนมีความสุข happy มาก เห็นแบบว่าอยากแบบอยากมาเต้นกับกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ แล้วก็ดีใจที่มาแบบ King Power
ใช่คือไม่ได้เล่นสงกรานต์มาหลายปีมากปีนี้ก็ถือว่าอ่ะเรามาได้ร่วมเล่นสงกรานต์กันไปกับ
ใช่
King Power แล้วก็
King Power เออ
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเหมือนได้ย้อนกลับไปวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งได้ร้องเล่นเต้นรำกันอีก
ครับผม
ได้ข่าวว่าคึกคักกันมากเลยบนแบบว่ารถแห่
ครั้งหนึ่ง โอ้ยเอาจริงๆถ้าไม่รถไม่เบรกผมก็ไม่หยุดเออ
เออเอวหวาน
ถ้าไปต่อไปได้แล้ว
ถ้ามีน้ำสาดก็มาอีกอยากจะสาดด้วย
<laughs>
อ่ะสงกรานต์นะพี่มหาสงกรานต์รางน้ำสำหรับเราเราม่วนอะไรนะม่วน
ครับ ครับ ม่วน
ม่วน
ม่วนหนุกสุขะ
หนุกสุขคัก
เออของเราเป็นอะไรมากที่สุด
อ่า
ม่วนนะ
ม่วนนะม่วนหนุกสุขะ
หมดเลยหรือว่ารวมม่วนก็ถ้าถ้าถ้าเลือกได้
ม่วน
ถ้าถ้าเลือกได้ให้เลือกอะไร
ถ้าเลือกได้ให้เลือกอะไร อุ้ยมันก็จะอยากได้ทุกอันอ่ะ
อาอาชีอาชีพร้อมกัน
อ่ะ
หนึ่งสองสามอ่า
หนึ่ง
อ่าก็คือวันนี้ม่วนสุด
เราชอบม่วน
มีความม่วนเด้
ใช่ครับ
ม่วนเด้
ม่วนดิ
ม่วนคือภาษาอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ม่วนคือภาษาอะไรอ่ะ
หรือว่าภาคไหนไม่รู้ใช่ไหม
เหนือหรือเปล่าม่วนมันเหนือเนาะ
ภาค เหนือ
ม่วนเหนือเนาะ
บ่ใช่อีสานก็ได้
อ๋อ
เหนือก็ได้
เหนือจริงมันเนี่ยเนี่ย
<laughs> มาเหนือโอเคก็คือวันนี้เรามาม่วน
เรามาเหนือ ก็อ่าอ่า
เออ
โตที่ต่างประเทศก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เราเลยครับก็ม่วนก็คือภาษาเหนือนะครับเป็นตัวแทนของความสนุกครับผมแล้วก็วันนี้เราก็มาสนุกกับทุกคนครับ
ครับผม ใช่ ครับ
ๆวันนี้ได้ข่าวว่ากิจกรรมบนเวทีแน่นมากเราสองคนจัดเต็ม
โห จะเต็มอยู่แล้วจะจริงๆจัดจะเต็มทุกงานแต่ครั้งนี้รู้สึกว่ามัน
นะฮะ ใช่
special เพราะว่านานๆเราจะรับงานอ่าวันหยุดพอดีเพียงว่าวันวันสงกรานต์ใช่เรานี่เป็นปีแรก
อืม อ่าอ่าใช่ ใช่แล้ว
ที่เรารับงานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกอย่างมันเป็น environment เนาะสภาพแวดล้อมหมายหมายความว่าวันนี้วันสงกรานต์ด้วยบรรยากาศมันพาไปทุกคน
ครับผม
enjoy ไปกับเรา
ใช่
มันก็ทำให้เออบนเวทีมันสนุกมากเลยอะวันเนี้ยถ้าแบบเชิญทุกคนขึ้นมาเต้นด้วยกันได้ก็คงเชิญแล้วครับ
ครับ
แล้วที่นี่เขามีอาหารแบบหลากหลายมาก
ก็ ใช่ใช่ใช่
ใช่
ชวนชิมอะไรยังไงบ้างไหมคะ
แน่นอนครับมีหลายภาคมากทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เขาเรียกว่าอีสานครบหมดเลยจัดเต็มมากที่
อืม อ่ะฮะ อืม
King Power นะครับผมก็จริงๆเราได้ชิมผัดไทยแล้วก็ข้าวมันไก่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อ่ะฮะ อ่า เอาเอ้ยผมไม่อย่างหนึ่งคือ
มีปะ
มีข้าวอ๋อก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเออก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกอร่อยมากแล้วก็จริงๆแอบเห็นว่ามีเสน่ห์ข้าวซอยอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ไปทานอยาก
ที่มีเออ ใช่ ใช่
ใช้เวลาเละร้านมาหลายร้านกันมากเลยนะ
อยู่แล้ว
หิวข้าวครับครับก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปลองดูครับ
อืม ใช่แต่ใครแบบว่างๆหรือว่า
อืม
อ่าอยู่บ้านหรือว่าแบบไม่ได้ไปไหนครับก็มา King Power ก็ได้นะครับผมเพราะว่าทั้งช็อปเขาบอกว่าลด
อืม หรือแบบ อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
เออแล้วก็ทั้งชิมเป็นไง
อืม
สุดแซ่บ
ถูกต้องครับผม
มีมีทุกภาคทุกส่วนต้องต้องมาแล้วครับผม
อืม ครับผมของเขามีเยอะมากเขาบอกมีเป็นหมื่นชิ้นเลยฮะแล้วก็เอ่อมันช่วงสงกรานต์เนาะมันก็จะมีเขาเรียกสวัสดีปีใหม่ไทยใครที่สนใจสินค้าดีๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีไฟบินด้วยเขาสามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยส่วนลด
อืม ใช่ อืม ใช่
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พี่เอิร์ธบอก
ใช่ครับ
ชวนกันอีกสักนิดนึงค่ะเพราะว่างานนี้จัดถึงวันที่สิบหกเลย
ครับ อ่าใช่เออนอกจากวันนี้แล้วเรายังมีจนถึงวันที่สิบหกแล้วก็จะมีบรรดาศิลปินต่างๆมากมายนะมาสร้างความสนุกด้วยอืมมีใครฮะ
อืม อ๋ออย่างพรุ่งนี้พรุ่งนี้อืม อย่างพรุ่งนี้มีใครมามีอ่าปอนภูวินถูกไหมแล้วก็อีกวันหนึ่งมีจุงถูกปะ
เออ อ่า พระ จุงดังเหรอ
จุงดังใช่แล้วก็มีไลแคนด้วย
อ๋อ อ่า
นี่แน่จัดเต็ม
จัดเต็ม
จัดแบบคัดหนักใช่ปะภาษาเหนือปะคัดหนัก
ไม่รู้เลย
<laughs> ไม่เป็นไรแบบจัดจัดเต็มแน่นอนต้องมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าโอกาสดีๆมันไม่มีบ่อยๆนะจ๊ะจริงเพราะว่าเทศกาลก็สงกรานต์น่าจะเป็น
ครับผม
happy ที่สุดเนาะเออมาปีใหม่สงกรานต์เนี่ย
วันนี้เขาดีอ่ะเนี่ยเขาเต้นเนื้ออะดรีนาลีนเขามานะ
เออ เธอก็เต้นค่ะ
เราเหมือนเต้นเราแบบเหมือนคนอัดอั้นอ่ะ
เออ
เมื่อวานนี้โค้ชเขาก็มาเต้นนะ
ฮะ ครับ
เออ
เมลอนไปแล้วตรงนี้
เมลอน
สนใจบ้างไหมอ่ะสู้หน่อยไหม
แล้วเราก็ร่อนบนเวทีไปแล้ว เอาไหมอะมิก
อะไรนะ อ่ะได้ไม่ติด
อ่ะร่อนนะ
อ่ะรอบไหนมา
อ่ะ เฮ้ย
เอาแบบ
อะไร
หลีกหลีกเลี่ยง
เลี่ยงบาลีเลี่ยงบาลีเออเอ้ยเจ็บคอ
ลิขสิทธิ์ อ่ะหนึ่งสองสามเอาไหมเอาไหม
อยากจริงนะเนี่ยดูทรงแล้ว
โอเค
ครับ
ครับผม
ค่ะค่ะก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับ
โอ้ย
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับดีใจมากวันนี้แบบตั้งแต่เดินเข้ามาเลยก็มีแบบแฟนคลับอ่า congratulation ก็ขอบคุณทุกคนครับก็ดีใจมากที่เรียนจบครับขอบคุณครับ
สักทีเนาะสักทีเนาะมิก
<laughs> ดีใจมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยินดีกับเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้มาเสมอแล้วผมเห็นแฮชแท็กนะครับขอบคุณมากครับ
อืม
แฮชแท็กก็คือติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวาน
วันที่สิบสอง
วันที่จบกันเลยใช่ไหม
ใช่ผมเห็นมีค่ามาวันที่สิบสามด้วยตั้งแต่เก้าโมงก็ขอบคุณจริงๆครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายๆคนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับด้วยนะที่แบบว่าเห็นผม
เขาก็ยินดี
ใช่เขาก็ยินดีขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
งั้นตอนนี้คือเราก็เรียกคุณหมอได้แล้ว
ได้ใบประกอบแล้วนะครับ
ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรักษานะเดี๋ยวไปเอาตัวเองไปรักษา
ใจเย็นใจเย็นครับผมถ้ามีโอกาสครับก็อ่าใครก็
<laughs> ยังเนาะ จะรักษาเหรอ
ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสใครที่อ่ามีน้องหมาน้องแมวหรือว่ามีคุณอ่าคุณเจ้านายนะครับก็มาฝากเราได้ครับ
ใช่ไหม
อ่าโอ้ยเดี๋ยวไปฝากด้วยเลยมีสองตัว
ขอบคุณครับ
มีมีแผนที่จะเปิดแบบคลินิกคลินิกหรืออะไรยังไงไหมคะนี่ไงเออ
เอออะไรอะ
เอาเอายังอยู่ในความคิดอยู่แต่ว่าถ้ามีแผนไหมก็มีครับผมก็แล้วแต่ดูโอกาสเราเราก่อนว่าเราแบบมีทุนทรัพย์พอที่จะแบบจัดทำแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้ว
พี่เอิร์ธจะร่วมทุนไหมคะเปิดไหมคะ
ไว้ใจไหมล่ะ ไว้ใจไม่โกงแน่นอน <laughs> เพราะว่าโกงไม่ได้มิกเขาตระหนี่มากเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเงี้ย
ฮะแล้วพูดตรงนี้เลยเหรอว่าฉันตะหนี
ใช่ ใช่หมายถึงว่าเก็บเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเป็นใช่น่าน่าจะแบบว่า
อ่า
อีกไม่นานเกินรอแน่นอนน่าเขาน่าจะเปิดแล้วครับอืม
ไม่นาน ไม่นานเกินรอเลยเหรอแกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจว่าเอาว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า
ถ้าถ้าเป็นค่อยไปนั่นแหละอืม
ไหมคะถ้าเปิดถ้าเปิดจากกรุงเทพไหมคะ
ถ้าเปิดก็น่าจะกรุงเทพครับ
กรุงเทพปะ ไม่ได้ต่างประเทศหรือกรุงเทพ
น่าจะกรุงเทพใช่
อ่า โอเค อายินแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็หลังจากที่แบบเราไปแบบโอ้โหตั้งใจเรียนเรียนจบนี่คือยังไม่ได้เจอกับแฟนๆปล่อยพี่เอิร์ธออกงานเดี่ยวมางานนานมาก
อืมงั้นเดี๋ยวเขาก็เยอะนะคนเนี้ย
โอ้ย
เออ
หืม
ครับ
เป็นไง
ก็
อ่าครับ
คะคิดถึงแฟนๆคิดถึงบรรยากาศไหม
คิดถึงบรรยากาศครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะจะเป็นกำลังใจให้เราไปเสมอ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอครับ
เออ
วันนี้พี่เอิร์ธไม่เหงาแล้ว
อะไรนะครับ
ไม่เหงาแล้วมีคนมาเต้นข้าง
ไม่เหงาแล้วเพราะว่าเขา energy มาเต็มอืมเราก็แบบยอมได้ยังไงแล้ว
วันนี้ผมเต็มที่มาก อ่า
เราก็ต้องสู้สิแต่สู้แบบพี่น้องอืมอย่าอย่าแบบไม่ได้สู้เพื่อฆ่าฟัน <laughs> ใช่ปะหรือว่าเธอเธอจะฆ่าฟันฉัน
ฉันไม่เคยไม่เคยคาฝันเธอ
ให้พูดใหม่
ฮะ
ให้พูดใหม่
ให้พูดใหม่
อ๋อโอเค
ๆเราจะไม่เลิกตีกันใช่ไหม
อ่ะ
ไม่มีวันครับไม่มีวันนั้น
ไม่
<laughs> รอเล่นรอเล่น ตีตีกันแบบว่าขำๆหอมปากหอมคอให้พอมีแบบมีเรื่องคุยหน่อยอะไรเงี้ยมี topic
ตีให้พอขำๆตีให้พอขำๆมี topic คุยกัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องจบแล้วพี่เอิร์ธมีให้แบบว่ารางวงรางวัลของขวัญหรือยัง
อยู่แล้ว
เออ
วันแรกเลย
ก็ขิงซะเลยซะเลย ก็ขิงซะเลยพอพูดถึงแล้วก็ขิงซะเลย
ไม่เราเห็นน้องตั้งแต่เด็กๆไงตอนที่เขาเริ่มเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาอยากเรียนให้จบเท่าทันเพื่อนแต่เผอิญเขาเข้าวงการพอดีเลยเขาบอกว่าทำยังไงดีเพราะว่าทั้งงานในวงการด้วยแล้วก็เรียนด้วยเขาคงไม่ไหวแน่เลยเขาว่าเหมือนหยุดเรียนไปปีหนึ่งใช่ไหมเพื่อมาทำงานแบบเต็มๆกับเอิร์ธอะไรเงี้ยก็รู้สึก่ว่าน้องมีความพยายามมากเราเห็นความพยายามตั้งแต่ตอนเด็กๆถึงทุกวันเนี้ยรู้สึกว่าเราภูมิใจภูมิใจแทนน้องที่วันเนี้ย
อืม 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 ใช่ก็ ใช
เขาจบแล้วอ่ะ
อืม
ครับผมก็ตบมือให้น้องอีกรอบนึงนะครับ
แล้วตกลงให้ของขวัญแล้วใช่ไหม
ให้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 แล้วให้
เป็นไงคะถูกใจไหมคะโชว์ได้ไหมทุกคนรู้ยังแฟนรู้หรือยัง
อะไรนะคะ โชว์ไม่ได้ใส่มา
โอ้
โอ้แต่ว่าเออขอบคุณครับที่ซื้อให้เขาก็โทรมาวันนั้นแหละว่าแบบเออ congratulation อยากได้อะไรก็กินข้าวกันนิดหน่อยแล้วก็ซื้อของให้
เอออยากได้อะไร เออ
คนแรกเลยคือ คนแรกหรือเปล่า
คนแรกคนแรกคนแรก
แล้ว
ยังไม่ทันได้ก้าวออกจากรั้วมหาลัยเลยฮะ
<laughs> อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว <laughs> อยู่ไหนมาปะเนี่ยสรุปเลยก็จะ
ว่า
แสดงว่าเราตั้งใจมากเลยวันนี้ตอบจบจะต้องมีแบบว่าของขวัญให้
ทักหา ก็ตั้งใจไว้ต้องนานแล้วครับถ้าน้องเรียนจบแล้วก็อยากจะให้แบบว่าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างนี้วันนั้นก็จะต้องมีแบบว่าหอบอะไรช่อโบอะไรยังไงไปให้หรือเปล่า
ช่อโต
ดอกมงดอกไม้หรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ดอกไม้ ไม่บอกตัวไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มี ไม่มีไม่มีดอกไม้มีแต่แบบของที่เขาอยากได้ก็อยากได้อะไรก็แบบเออเออก็ ก็หยิบเลยละกันแต่ขอแบบไม่ expensive มากมากละกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอาแต่พอดีเอาแต่พอดี
พอดีพอดีใช่
เก็บเก็บไว้ช่วยกันเปิดคลินิก
เก็บเงิน
อืม
อุ๊ย เก็บเขาบอกพี่ๆเขาบอกว่าเก็บไว้ช่วยกันเปิดคลินิก
เลย
หุ้นส่วนดีกว่า
เออ
คาดหวังนะเราคาดหวัง
<laughs> คาดหวังอะนะ
ให้เป็นเรื่องของอนาคต
เออ
อ่ะอัปเดตงานของเรากัน
ครับ
อืมอ่ะพี่เอิร์ธช่วงนี้เขากำลัง on air
ก็ตอนนี้พลอย Yearbook ครับหนังสือรุ่นพลอยกำลัง on air อยู่ช่อง
อืม
จี เอ็ม ยี่สิบห้าแล้วก็สองทุ่มครึ่งครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่วิวสี่ทุ่มครึ่งครับผมก็เรากำลัง ซุ่ม เตรียมการเตรียมการในการถ่ายทำอะไรออซังเลิฟ
spoil อะไรได้บ้างมาเร็ว
ผมพูดไม่ได้หรอก ผมพูดไม่ได้จริง
แต่อยากให้ทุกคนได้ได้ดูกันจริงๆเพราะว่าทั้งทีมงานแล้วก็เราสองคนนี่ทุ่มสุดตัวมากเพราะว่ามันเป็น บทบาทบทบาทใหม่ที่เราแบบไม่เคยใช
ไม่เคยได้ทำมาก่อนแล้วก็
่
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าใครที่เล่นเป็นใครที่เล่นเป็นหัวหน้าคนดีเอิร์ธ
เธอไม่ไปเฉลยเขา หัวหน้าคุณดีเอิร์ธ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเอาหัวหน้าคนเหนือก็หัวหน้าผมเหมือนกัน
เอาเนี่ย เออ ครับผมก็เอาสั่งเลิฟครับฝากด้วยนะครับ
อุ้ยเอาดีๆใจเต้นเลยเมื่อกี้นึกว่าจะโดนแล้ว
แล้วก็รายการรายการเปลี่ยนเรื่องก่อนเลย <laughs> รายการเป็นอ่าเรียลิตี้ของ จี เอ็ม ที วีครับผม
อ่า
Fully Book ครับผมก็ตอนนี้กำลัง on air อยู่เหมือนกันครับก็ฝากด้วยนะครับทำอาหารแบบเมามันมากตอนนี้
ยอดสุดยอดเก่งมาก
มิกซิลมิกซิลมีอะไรบ้างตอนนี้
ก็นั่นแหละครับเดี๋ยว Ossan's Love ก็เราจะได้รู้กันแล้วว่าเป็นยังไงครับแล้วก็อาจจะมีผลงานเร็วๆนี้และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะมี
ครับ
fan meet กันเดี๋ยวเราจะบินไปที่อิตาลีครับใช่ที่ตอนปลายเดือนนี้ใช่ครับก็ฝากทุกคนด้วยครับ
อิตาลีใช่ครับผม
เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวถึงไหน
เตรียมตัวถึงไหนแล้วเรามีการเลือกเพลงแล้วนะครับแล้วก็แบบคิดโชว์
โชว์
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ อ๋อเออ แอล โอแอล
แอล โอแอล มันลืมได้ยังไงแล้ว
อุ้ยมันมันเลือกได้ยังไงเนี่ย
แอล แอล บอกเลยว่าปีนี้จัดเต็มมากมีหลายมีน้องใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเออไม่หลุดหรอกค่ะ
เออ ฉันเนี่ยแหละกลัวฉันหลุดแกพูดเลย
<laughs> มันมีน้องใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็อยากให้ทุกคนได้ลองได้แบบอยากได้ชมดูกันเพราะว่าเปิดเปิดสองวันแล้วตอนนี้วันแรกหมดไปแล้ววันที่สิบ สิบแปดอืมสิบแปด สิบเก้าตอนนี้เปิดรอบเป็นวันที่สิบเก้าก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะครับผมที่
อ่า
Thunder Dome ครับ Impact Arena เมืองทองธานี not Thunder Dome ไม่ใช่ Thunder Dome นะจ๊ะที่ Impact
สามสองหนึ่งไปที่ไหนนะคะ
ที่ Impact เมืองทองธานีครับ สามารถซื้อตั๋วได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผม
อ่า
ความพิเศษความพิเศษของเรา
ความพิเศษของเรา
ของคู่เราก่อนดีกว่า
ปกติแล้วเนี่ย เอิร์ทมิกซ์จะเป็น feel แบบว่า หนุ่มบ้านนา จะเป็น feel แบบหนุ่มบ้านนากันใช่ไหมแบบเป็น feel แบบ
เอาเอาเป็นว่าเราจะมีความโอเอจนิดนึง
เรียลลิตี้มากขึ้น
มีอ่ะมีความว่ามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความ
ถูกปะ
formal ปกติแล้วโชว์ของเราจะมีความ formal ครั้งนี้เราฮะครั้งนี้เราอาจจะ
formal เออ ใช่ วาไรตี้วาไรตี้
มีความเอ่อคิดเล่นมากขึ้นหรือว่าเราอาจจะมี
อืม
twist ไป twist มาก็ได้ก็ฝากทุกคนติดตาม
เออ ครับผม
แสดงว่าคือตัวโชว์เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วซ้อมกัน
คิดคิดคิด
คิดคิดคิดดูให้ดีครับ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมการเรื่องซ้อมกันอยู่เป็น่ทางการไหมกลัวหลุดอ่ะ
ใช โอ้ยเออใช่กลัวหลุดมากแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้มาดูจริงๆว่ารอบนี้สนุกมากแล้วก็เราตั้งใจเลือกเพลงครั้งนี้จริงๆครับ
<laughs> ใช่ใช่ ครับผม แต่เดี๋ยวหลังกลับจากอิตาลีเนี่ยแหละ เราจะเริ่มซ้อมกันแล้ว ผมว่าน่าน่าจะได้คิวของทุกคนมาแล้วครับผม
อ่า
ต้องแบบว่าถ้าเกิดใครพลาดนี่คือเขาจะต้องแบบเป็นยังไงจะเสียใจ
เคยเสียใจที่อดอ้อนล่อนเอว
<laughs> นี่ไงอีกแล้วเนี่ย
เอาก็มีตั้งหลายเพลงอ่ะ
เออ
ถ้าสาวหน่วยพลาดอันนี้พี่ว่าทัวร์หมดแล้วล่ะหมดจบ
วันนี้เขาอารมณ์ดีเขาอารมณ์ดีเขาแบบว่าเขาใจดีไงอยากใครอยากถามใครถามอะไรบอกหมดตอนเนี้ยช่วงเนี้ย
ไม่ใช่
ครับประมาณนี้ครับก็อ่ะสำหรับใครที่มันไม่ควรพลาดอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างอย่างที่ผมบอกไปว่า
ใช่ใช่ใช่
แอล แอล เนี่ยมีคู่น้องใหม่ที่เขาแบบ
อืม
โหไฟแรงมาแบบเข้ามาเล่นด้วยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่เด็กรุ่นใหม่มันเขาเขามีของนะ
อืม อืม
เออพยายามที่
อืม
จริง
จะเลี่ยงเลี่ยงพูดถึงคู่เราก็คือพูดถึงคู่อื่นไปก่อน
กลัวหลุดเหมือนกัน จริงเนี่ยม้วนม้วนผ้าแล้วเนี่ยครับก็เอาจริงอะวกมาถึงเรื่องเราดีกว่าก็จริงๆแล้วปกติอย่างที่ผมบอกไปจะเป็น
ครับผม
feel แบบว่าเรื่อยๆจะแบบอบอุ่นลึกซึ้งกินใจแต่ครั้งนี้จะเป็นวาไรตี้มากขึ้นจะสนุกครบเครื่องมากขึ้นครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายเนาะเอ่อสงกรานต์นี้เดี๋ยวให้พี่เอิร์ธนะคะอวยพรสงกรานต์แล้วก็อยากให้น้องมิกเนาะไหนๆเป็นหมอมิกแล้วค่ะอาจจะฝากเรื่องที่แบบว่าเหมือนหน้าร้อนเนาะจะดูแลแบบว่าสัตว์
ครับผม ได้
อ๋อ
หมาแมวยังไงบ้าง
โอเคได้ครับ
ครับก็สงกรานต์ปีนี้นะครับปี
เดี๋ยว
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับใครที่กลับบ้านไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับก็ขอให้กลับบ้านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาครับแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อ่ะงั้นผมขอฝากนิดนึงแล้วกันในฐานะอ่าเรียนสัตวแพทย์มาครับช่วงนี้มันเป็นอากาศร้อนเนาะแล้วก็น้องหมาน้องแมวของเราก็คือเขาเนี่ยจะมีขนแล้วทำให้อุณหภูมิของเขามันสูงขึ้นง่ายครับก็อยากให้ทุกคนนะครับอ่าให้น้องกินน้ำแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำเย็นแทนเพื่อให้เขาลดอุณหภูมิในร่างกายลงกันแบบความร้อนมันสูงมากเนาะเดี๋ยวมันเป็น
ฮิสโต
heat stroke แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายกับน้องได้แล้วก็พยายามอาจอาจจะเลี่ยงแสงแดดหรือว่าให้น้องอยู่ในที่ร่มมากขึ้นครับใช่ประมาณนี้แล้วกันเอาง่ายๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ